สำหรับคนที่ทำการตลาดออนไลน์กันมานะคะลี่เชื่อว่าอีกหนึ่งในปัญหาที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถทำแคมเปญโฆษณาออกมาให้มันประสบความสำเร็จได้ หรือรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึก painful มากๆเลย นั่นก็คือการเขียน Content ค่ะ เพราะว่า Content Marketing หรือว่าการเขียน Content นั้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆในการทำแคมเปญโฆษณา ไม่ว่าคุณจะทำโฆษณามาในรูปแบบไหนก็ตาม จะทำออกมาเป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอ เป็นการเขียนหรือเป็นบล็อก ทั้งหมดนี้นะคะล้วนขึ้นอยู่กับกระบวนการการคิด Creative Content ขึ้นมาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในคอร์สออนไลน์วิชานี้นะคะ Content Marketing สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สื่อสารอย่างไรให้ได้ใจลูกค้า จะมาทำให้คุณเนี่ยเข้าใจถึงแก่น และก็วิธีการในการคิดงาน Creative Content ก่อนจะออกมาเป็นชิ้นงาน 1 ชิ้นที่เขาทำกันแบบเจ๋งๆเนี่ยเขาเริ่มต้นกระบวนการคิดอย่างไรบ้าง คุณจะได้เรียนรู้วิธีการหา Insight ลูกค้า เพื่อนำ Insight เหล่านั้นมากลั่นกรองออกมาทำเป็น story ในการเขียนและเล่าเรื่อง ผ่านทางตัวตนของแบรนด์ของคุณนั่นเองค่ะ ในวิชานี้บรรยายโดยรี่วณิชชาวันคาวิสันหนึ่งในทีมอบรมและให้คำปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์จาก DIGITORY รี่เองมีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาหลาย ๆ ธุรกิจ และมีประสบการณ์ในการสอนเรื่อง Content มาแล้วนะคะ มากมายเลย เพราะนั้นวิชานี้รับรองว่าจัดเต็มนะคะให้คุณได้เรียนรู้ทั้งวิธีการ ทั้งทฤษฎี ตัวอย่างมีมาให้ดูเยอะมาก และที่สำคัญคือเรามีภาคปฏิบัติให้คุณทดลองทำเป็นการบ้านสำหรับใครที่เรียนในวิชานี้นะคะ คุณสามารถทดลองทำเวิร์กช็อปของเรา แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้นั้นเนี่ยมาปรึกษากับเราได้ฟรีๆเลยผ่านช่องทาง support ของเรานั่นเองค่ะ หากคุณสนใจและอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์วิชานี้ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.digitorystyle.com หรือติดต่อผ่านทาง support ที่ Line Official Account ของเราที่ @digitorystyle ค่ะ